สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเนยนะคะ ในรายวิชา วิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเด็กๆ เราก็จะมาศึกษากันในเรื่องของ ตัวฉันมีอะไร ปฏิบัติการ coding นั่นเองค่ะ
จุดประสงค์ของบทเรียน 1. นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของระบบ coding ได้ 2. นักเรียนสามารถระบุเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับระบบ coding ได้ และ 3. นักเรียนมีความสนใจ ใฝ่เรียนรู้ และมีความรับผิดชอบ ก่อนที่จะมาเรียนกันในวันนี้นะคะเด็กๆ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมก่อนเรียนนั่นก็คือ ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ และใบกิจกรรม รหัส 215 เรื่องตัวฉันมีอะไร ปฏิบัติการ coding จากไฟล์ที่ครูแนบไว้ให้ด้านล่างนี้ และอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่คาบก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้ศึกษากันในเรื่องของน่ารู้คู่บ้าน เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านกันไปแล้วนั้น เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านี้คืออะไรเอ่ย
ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้า ก็คืออุปกรณ์ที่ต้องอาศัยไฟฟ้าในการทำงาน ซึ่งตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างนะคะ เช่น โทรทัศน์ พัดลม วิทยุ คอมพิวเตอร์ ตู้เย็น เป็นต้นค่ะ
เด็กๆ พอจะรู้จักเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูเนยก็มีภาพเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างหนึ่งมาให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะ นั่นก็คือภาพนี้นั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่า ภาพเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ครูเนยให้มานี้ คือเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเอ่ย เก่งกันมากๆเลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ภาพเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งสองภาพนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ
เด็กๆ เห็นไหมคะว่า เครื่องซักผ้าสองภาพนี้ เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะ เด็กๆ ลองช่วยครูสังเกตหน่อยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสองภาพนี้เป็นเครื่องซักผ้าเหมือนกัน แต่มีระบบการทำงานที่แตกต่างกัน เราดูรูปภาพที่1กันนะคะ จากรูปภาพนี้เด็กๆเห็นไหมคะว่า เครื่องซักผ้าในรูปภาพนี้มี2ถัง การทำงานของเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ เมื่อใส่ผ้าลงไปในถังปั่น เราต้องเติมน้ำใส่ในถังเอง แล้วหมุนตั้งเวลาในการปั่นผ้า เมื่อปั่นเสร็จแล้ว เราจะต้องปล่อยน้ำทิ้ง และเติมน้ำเองอีกครั้งเพื่อล้างผ้าด้วยน้ำสะอาด แล้วนำผ้าที่ล้างสะอาดนี้ไปปั่นในอีกถังหนึ่ง เพื่อปั่นให้ผ้าแห้ง ส่วนเครื่องซักผ้าในภาพที่2ที่เด็กๆเห็นอยู่นี้ เด็กๆจะสังเกตว่ามีปุ่มระบบการทำงานอยู่บนเครื่องซักผ้ามากมายหลายปุ่ม การทำงานของเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ เมื่อเราใส่ผ้าลงไป แล้วกดให้ทำงาน เครื่องซักผ้าจะรู้ว่าต้องใส่น้ำก่อน เมื่อใส่น้ำถึงระดับที่ต้องการ มันจะหยุดเติมน้ำให้ทันที แล้วค่อยปั่นอีกรอบ แต่เครื่องนี้ก็จะปล่อยน้ำทิ้ง แล้วเครื่องซักผ้าก็จะเติมน้ำใหม่อีกครั้งเอง พร้อมกับน้ำยา จากนั้นเครื่องก็จะทำการปั่นต่อไป จนถึงขั้นปั่นแห้งไงคะเด็กๆ ฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าในภาพแรกที่นักเรียนเห็น จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นระบบธรรมดา และเครื่องซักผ้าอีกเครื่องหนึ่งที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นระบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ
แล้วเด็กๆทราบกันไหมคะว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นแบบธรรมดา และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นแบบอัตโนมัตินั้นเป็นอย่างไร นักเรียนทราบกันไหมคะ เด็กๆยังไม่ต้องให้คำตอบครูในตอนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เครื่องใช้ไฟฟ้าระบบธรรมดา คือระบบที่ไม่สามารถเริ่มต้นทำงานได้เอง หรือไม่สามารถทำงานตามโปรแกรม หรือคำสั่งที่วางไว้ เช่น พัดลมแบบปุ่มกด เตารีด โคมไฟ เป็นต้นค่ะ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นระบบอัตโนมัติ คือ ระบบกลไกที่สามารถทำงานตามคำสั่งที่วางไว้ทีละขั้นตอน หรือที่เราเรียกว่าระบบ coding เช่น ระบบตอบรับโทรศัพท์ หรือประตูเปิดปิดอัตโนมัติ เด็กๆ คงเคยเห็นประตูตามร้านสะดวกซื้อนั่นเองค่ะ
แต่ ครูเนยสงสัยจังเลยค่ะเด็กๆว่าเจ้า coding ที่เราพูดถึงกันอยู่นี้มันคืออะไรเด็กๆทราบกันไหมคะ เด็กๆยังไม่ต้องให้คำตอบครูในตอนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ
Coding มาจากภาษาอังกฤษคือคำว่า code ซึ่งหมายถึงการเข้ารหัส การเข้ารหัสก็คือการจำลองการทำงานตามคำสั่งที่วางไว้ทีละขั้นตอนอย่างเป็นระบบนั่นเองค่ะ ส่วนการ coding ก็คือการเขียนชุดคำสั่งของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยโค้ดเพื่อให้โปรแกรมทำงานตามคำสั่ง หรือเป็นการสั่งงานของคอมพิวเตอร์ให้ทำงานตามที่เราต้องการอย่างเป็นลำดับขั้นตอน โดยการใช้ภาษาของคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คราวนี้เราก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า coding คืออะไร ฉะนั้นเดี๋ยวครูเนยจะพานักเรียนไปรู้จักเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำงานด้วยระบบ coding มาให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือภาพนี้นั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพที่แสดงให้นักเรียนเห็นอยู่นี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ สองรูปนี้ก็คือหม้อหุงข้าว รูปภาพที่หนึ่งคือหม้อหุงข้าวระบบธรรมดา จะสังเกตเห็นว่าหม้อหุงข้าวเครื่องนี้จะมีปุ่มกดเพียงปุ่มเดียว หากเรากดปุ่มหม้อหุงข้าวก็จะทำงาน เมื่อข้าวสุก ปุ่มกดหม้อหุงข้าวเครื่องนี้ก็จะเด้งขึ้นมาให้เราได้รู้ ส่วนรูปภาพที่ 2 คือหม้อหุงข้าวที่เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ เด็กๆจะเห็นว่าหม้อหุงข้าวแบบอัตโนมัตินี้ จะมีปุ่มให้เลือกโหมดการทำงานมากมาย นักเรียนจะสามารถเลือกโหมดต่างๆได้ เช่น อุ่นข้าว หรือหุงข้าวนั่นเองค่ะ
คราวนี้ครูเนยก็อยากจะถามเด็กๆค่ะว่า ภาพหม้อหุงข้าวสองเครื่องนี้ เครื่องใดที่ใช้ระบบ coding คะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ
ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ คำตอบคือหม้อหุงข้าวเครื่องที่2นั่นเอง เนื่องจากหม้อหุงข้าวเครื่องที่2จะเป็นระบบอัตโนมัติ ซึ่งมีการปฏิบัติตามคำสั่งที่ผู้ผลิตได้เขียนโค้ดไว้นั่นเองค่ะ สรุปความรู้สำหรับคาบเรียนนี้ Coding คือการเขียนชุดคำสั่งของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยโค้ด เพื่อให้โปรแกรมทำตามคำสั่ง อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือการสั่งงานของคอมพิวเตอร์ให้ทำตามที่เราต้องการ โดยการใช้ภาษาของคอมพิวเตอร์นั่นเอง ซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าในระบบธรรมดา ก็คือระบบกลไกใดๆ ที่ไม่สามารถเริ่มต้นได้เอง และไม่มีการตั้งโปรแกรมที่วางไว้ตามคำสั่ง แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าในระบบ coding คือระบบกลไกใดๆ ที่สามารถเริ่มต้นได้เอง โดยการตั้งโปรแกรมตามที่วางไว้ตามคำสั่งนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ คราวนี้เด็กๆก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นระบบธรรมดา และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นระบบอัตโนมัติ หรือที่เราเรียกว่าระบบ coding นั้นเป็นอย่างไร วันนี้ครูเนยก็มีการบ้านที่เป็นเกมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ทำกันด้วยนะคะ
การบ้านวันนี้ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบกิจกรรม รหัส 215 เรื่อง ตัวฉันมีอะไร ปฏิบัติการ coding โดยให้นักเรียนนำโค้ดที่กำหนดมาให้ มาถอดรหัสเครื่องใช้ไฟฟ้า และตอบคำถามให้ถูกต้อง โดยนักเรียนสามารถดาวน์โหลดได้จากไฟล์ที่ครูแนบไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะคะ และถ้าหากนักเรียนคนใดไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมออกมาได้ ให้นักเรียนบันทึกลงในกระดาษ A4 หรือสมุดแทนได้ พร้อมทั้งเขียนชื่อ ชั้น และเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ จากกิจกรรมนี้เด็กๆจะต้องถอดรหัส coding จากโค้ดที่ครูกำหนดให้ ว่าแต่ละโค้ดใช้สัญลักษณ์อะไร มาถอดรหัสเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดกันดูนะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่น โค้ดพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว A ก็จะแทนออ่าง B แทน รอเรือ C แทนตัวซอโซ่เป็นต้นนะคะ ต่อมาไปดูโค้ดสระกันบ้างนะคะ ตัวอย่าง เช่น เลข 0 แทนไม้หันอากาศ เลข 1 แทนสระอา และเลข 2 แทนสระอือ เป็นต้นค่ะ จากนั้นให้เด็กๆลองมาทำกิจกรรมปฏิบัติการ coding โดยเด็กๆจะต้องสังเกตใบกิจกรรมที่ครูเนยใส่โค้ดไว้ เด็กๆจะต้องถอดรหัสให้ถูกต้อง เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ครูเนยจะให้รหัสโค้ดมีตัวเลข 4 ตัว K ตัว M ตัวเลข 5 และตัว F เด็กๆลองเปรียบเทียบกับตารางโค้ดที่คุณเนยกำหนดให้นะคะ ว่าสัญลักษณ์เหล่านี้แทนพยัญชนะและสระใดบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ตัวเลข 4 แทนสระโอ ตัว K แทนพยัญชนะคอควาย ตัว M แทนพยัญชนะมอม้า ตัวเลข 5 แทนสระไอไม้มลาย และ F แทนพยัญชนะฟอฟัน คราวนี้เด็กๆก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราถอดรหัสกันนี้ คือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใด เก่งมากๆเลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านี้นั่นก็คือ โคมไฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่2นะคะเด็กๆ โค้ดที่ครูเนยให้นักเรียนมาคือ 4 J B J เลข 0 G N และเลข 9 เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เลข 4 แทนอะไรคะเด็กๆ ไหนลองสังเกตดูในตารางที่ครูกำหนดให้สิคะ ใช่แล้วค่ะ เลข 4 ก็แทนสระโอนั่นเอง ต่อมาตัว J ตัว J แทนอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ J ก็จะแทนพยัญชนะทอทหาร B แทนพยัญชนะ รอเรือ J แทนพยัญชนะ ทอทหาร เลข 0 แทน ไม้หันอากาศ ตัว G แทน พยัญชนะสศาลา ตัว N แทนพยัญชนะ นอหนู และเลข 9 แทน การัน ซึ่งคำนักเรียนที่ถอดรหัสได้นี้ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านี้นะคะก็คือ โทรทัศน์นั่นเองค่ะ
เด็กๆพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าการบ้านชิ้นนี้ทำอย่างไรจากตัวอย่างที่ครูพาทำไป เพราะฉะนั้นนะคะส่วนข้อที่ 3 และข้อที่ 4 ให้นักเรียนเก็บกลับไปทำเป็นการบ้าน และนำมาส่งครูเนยด้วยนะคะ
เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปใบกิจกรรม รหัส 215 ส่งกลับมาในแพลตฟอร์ม ภายในวันที่กำหนดด้วยนะคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูเนยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย